แต่ละคนแต่ละคนก็เกิดมาหากินซามตายเบิดแหละเนาะ หามาได้แล้วก็กินให้อิ่ม กินอิ่มแล้วก็ไปหาอีก บางคน บ่หิวก็กิน หิวก็กิน หามาสะสมไว้ หล่อเลี้ยงบำรุง ในครอบครัวเจ้าของเองนั่นแหละ เกิดมา มีคู่มีผัวมีเมีย มีลูกเต้าเล่าหลานต่อไปหามาไว้ สะสมไว้ เออว่า จังสิได้สุขจังสิได้สบาย ลูกเต้าเล่าหลานจังสิบ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากความนั้นความนี้ เอออันใดบ่มีก็หามา แล้วก็มายึดไว้ถือไว้ หวงไว้แพงไว้ บ่รู้จักแบ่งปันอิหยังดอก นั่นแหละก็เลยว่า ภาษาเกิดมาหากินซามตาย บ่ได้มีความหมายและคุณค่าดอกชีวิตส่ำนั้น ถึงแม้นว่าเจ้าสิเกิดมาเป็นคนร่ำคนรวย เจ้าก็แค่ สร้างประโยชน์นี่ซึ่งเป็นประโยชน์ในความเห็นแก่ตัว ในครอบครัวเจ้าของเองนั่นแหละ เออ ว่าเป็นคนมีหน้ามีตามันก็มีอยู่ในรังนั่นแหละ อยู่ในรังอยู่ในรู อยู่ในแค่ว่า หมู่บ้านแคบๆนั่นแหละ อยู่ในวงล้อมแคบๆเย้ยหยันกันก็อยู่ในหมู่บ้านแคบๆเว้าพื้นกันยกย่องกันก็อยู่ในหมู่บ้านแคบๆบ่เป็นอิหยังสิเป็นเอา เอาไปเป็นแนวอย่างแนว แนวอย่างตัวอย่างแบบอย่างแนวทางไปทางที่ดี ไปทางที่เอื้อเฟื้อไปทางที่เสียสละอิหยังดอก หาได้ก็หวงไว้หึงไว้ บางทีมีหลายก็ไปข่มเหงหมู่เอาไปอวดอ้างเขา ชื่อเสียงก็อยู่ในหูนั่นแหละอยู่ในหู อยู่ในห้าง อยู่ในหมู่บ้านแคบๆนั่นแหละ เออ เว้าพื้นกันไปเว้าพื้นกันมา ยกย่องกันไปยกย่องกันมานินทาและสรรเสริญก็อยู่ในหมู่บ้านแคบๆนั่นแหละ เออ เนี่ยหามาได้ก็ กินบ่ทันได้มีกินก็ไปหา หิวก็กินบ่หิวก็กิน เนาะมีอยู่แค่นั้นเด้ คราวเดียวกันผู้นั้นป่วยเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี้ เอากันนำส่งโรงพยาบาลคุยกันมันเป็นหยังเหรอ เออโอ้ยเขาว่ามันเป็นโรคฉี่หนูเขาว่ามันเป็น มะเร็งเขาว่ามันเป็นนั่นเพราะว่ามันผีเห็ดอยู่หันอยู่นี่ปอบเข้า ถือใส่ของใส่ของนี่เบิ่งดู เออ แต่ก็เป็นทุกข์ เป็นเดือดเป็นร้อน บางทีก็หาเรื่องใส่กัน ผู้นั้นเป็นปอบผู้นี้เป็น หมอธรรม เออไปเบิ่งหมอธรรมหมอดูดูโอ้ยผู้นั้นใส่เจ้าตัวผู้นี้ใส่เจ้าตัว เออบางทีหมอดูมันก็เดามั่วๆ เออคนใส่เจ้านั่นเฮือนอยู่สามแยก เออ มีกกขามอยู่ทางหน้าดอกอย่างซี่ก็มีเด้ เออป่านนี้ก็เชื่อเขาเนาะ เออเชื่อเขาใส่ร้ายกัน แล้วก็ไปหาโหความผิดชักชวนผู้อื่น ได้กำลังก็ไปทำลายทำลายกันเนี่ย เพราะว่ามันบ่ได้เห็นความจริงอีหยัง บางคนก็ไหลตายว่านอนหลับตายก็ว่าโอ้ยเป็นคนบาปตายโหงว่า ไปบ่มีอีหยัง บางคนก็ถือรถชนตายบางคนก็ขับรถไปชนตกนั่นนี่ตายข้อหักเอง หากินซ้ำตายเนาะ แค่นั้นเองเด้ชีวิตของอัน คนที่ เรียกว่า จิตบ่เป็นสาธารณกุศลจิต นี่แหละเป็นเศรษฐีกับเศรษฐีในบ้านนั่น ข่มเหงกับข่มเหงในบ้าน มีชื่อเสียงกับชื่อเสียงแค่นั้นแหละ เว้าพื้นกันไปเว้าพื้นกันมาอยู่ในบ้านเจ้าของ เออเว้าพื้นกันไปกันมานินทากัน สรรเสริญกันยกย่องกันเพราะว่ามีผลประโยชน์นำกัน น้อยๆนึงได้ประโยชน์ของคน มีความยึดมั่นถือมั่นในคำว่าตัวกูของกูเห็นแก่ตัว เออตระกูลกูตระกูลพ่อตระกูลแม่อวดอ้างตระกูลพ่ออวดอ้วงอ้างตระกูลแม่ เออมีแต่ความยึดมั่นถือมั่นมีแต่ความยึดติด เออ ทั้งสัตว์ กันก็เว้านินทากันลูกผู้นั้นบ่ดีลูกผู้นี้จังสั่นจังซี่ไป มีส่ำนี้เนาะชีวิต แล้วก็ป่วยไปตายไปหาอยู่หากิน บางคนขยันทำมาหากินเจ้าก็ขยันเนาะ หาอยู่หากินเก่งทำงานจังสั่นจังซี่สะออนเจ้าเด้ ผู้ถือย่องก็ดีใจไปว่าเจ้าของเก่งอีหลี นะความหลงนะจ๊ะก็ ความหลง ผู้ย่องก็หลงผู้ถือย่องก็หลง เดี๋ยวก็ว่า ลูกเป็นไข้เลือดออกอันนั้นอันนี้แล่นหยิบยืมเงินไปมา อุ้ยคำว่าตัวกูของกูเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ มันผูกมัดรัดตรึงเอาไว้ อาศัย ความยินดีพอใจในกามนั่นแหละ ในผัวในเมีย หาอยู่หากิน ที่แรกเริ่มต้นสองคนเพิ่นนั่นแหละต่อมามีลูกมีหลานก็ กระจายความห่วงกระจายความทุกข์ออกไปเรื่อยๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นทุกข์ นั่นแหละ <coughs> คนเฮามันก็เป็นทุกข์เพราะความเห็น เนาะเห็นว่า เห็นว่าได้อันนี้แล้วสิดีได้อันนี้แล้วสิเก่งได้อันนี้แล้วสิคนยกย่องสรรเสริญ เออเพราะว่ามันยังไม่ได้เห็นความคิด ทุกข์เพราะว่าความเห็นเพราะว่าบ่เห็นความคิด ที่เขาไปยึดมั่นถือมั่นว่าคิดอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้นั่นเอง ฟังให้มันดีเด้อเฮา มันก็แค่นั่นแหละอิหยังก็ดีแค่เกิดมาหากินซ้ำตายก็อยู่จังซั่น เออบ่ฮู้ชีวิตหลังความตายสิเป็นไปจังใดตายแล้วจักสิเป็นไปมาความเป็นมาก่อนที่สิมาเกิดก็จักเป็นแนวใดบ่รู้ เออหลังจากตายก็จักสิเป็นจังใดบ่รู้ นะ สารวนอยู่นำมัน ในคุ้มในควงตัวเองล่ะในคุ้มในควงในแควในบ้านในฮู้ ในหั่งของเองนั่นแหละ วนกันแต่อยู่ในเท่านั้นแหละ ในหมู่บ้านนั้นๆเออแล้วก็มาวนกัน สิว่าอิหยังมาผิดเถียงกันก็คนอยู่ในบ้านเดียวกันเฮือนเดียวกันแท้ๆก็ยังผิดเถียงกันเนาะ เออเพราะว่าอิหยังความเห็น คนเฮามันสิเอาชนะกัน เพราะว่าความเห็น คือไปสรุปความเห็นลงแล้วว่าอันนั้นดีอันนี้บ่ดีอันนั้นผิดอันนี้ถูกนั่นแหละ มันจะรวบรวมเข้าไปยึดแต่ว่าบ่เห็น ความคิดเจ้าของที่เจ้าของกำลังยึดเรื่องใด ฉะนั้นเฮาจึงอาศัยฟังธรรม อาศัยนักปราชญ์ผู้รู้มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น มานำเรื่องราวความจริงของชีวิตให้ทุกคน ได้ฟังได้เปรียบได้เทียบ ได้สรุปความเห็นคือกัน เออได้สรุปความเห็น เห็นว่าหยังเห็นว่าสิ่งทั้งใดทั้งปวง เกิดขึ้นเท่าใดก็ช่างย่อมเริ่มสลายแตกดับไปเท่านั้นแหละ เออความเกิดความแก่ ความเจ็บความปวด และความตายเป็นทุกข์ สาเหตุแห่งความทุกข์ก็คือความอยากอยากให้มันเป็นดังที่ตัวเองคิดเห็น นั่นแหละ แต่เห็นความคิดแล้วมันก็หยุดมันก็นิโรธนั่นแหละ ดับ ตัณหาและอุปาทาน จังว่าเฮาคิดเบิ่งตามพวกเฮาน่ะบางคนก็ผัวตายก่อนบางคนก็เมียตายก่อนก็คิดฮอดกันไป เออระลึกนึกตรึกตรองฝังไว้อยู่ในใจ ห่วงหาและอาลัยเออแต่ของก็สิตายคือกันล่ะ หลายอย่างที่พวกเฮาหลงวนเวียนอยู่ในวัฏจิต ความคิด หมุนวน อยู่เรื่องเดิมๆหมุนวนอยู่เรื่องเก่าๆเด้ เรื่องเก่าๆคือเรื่องความปรารถนาความสุขนั่นแหละ อยากให้เป็นดังที่ตัวเองคิดเห็น อยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ ห่วงลูกอยากให้ลูกสุขสบายห่วงหลานอยากให้หลานสุขสบายอยากให้มียศถาบรรดาศักดิ์ อยากให้เก่งอยากให้ฉลาดอยากให้อิหยังที่มันเหนือหมู่เหนือหมู่เหนือพวกยิ่งยิ่ง วนๆอยู่ในบ้านในเฮือนในฮู้ในหั่ง แหละจักบ่ฮู้อิหยังจึงบอกว่า ความเห็นแก่ตัว คำว่าประโยชน์ก็แค่ประโยชน์ในห้างเจ้าของเองในเฮือนในห้างเจ้าของเอง จึงบอกว่าพวกเฮานั่นทุกคนเกิดมานี่ ได้เคยสร้างอิหยังที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นบ่ สร้างให้เจ้าของ แต่การให้เจ้าของเป็นการสร้างยึดมั่นถือมั่นดิ ยึดมั่นถือมั่นยึดติดถือเอา ธรรมดาบ่ แต่ว่าที่ไปสร้างประโยชน์ให้ผู้อื่นหายาก นั่นแหละ ชื่อเสียงของพวกเจ้าก็ดังแต่อยู่ในห้างนี่แหละในห้างในเฮือนในบ้านนั่นแหละ เออแต่ว่าเป็นคนเลวก็เลวอยู่ในหันดีก็ดีอยู่ในบ้านนั่นแหละเออล้วนแล้วแต่เป็นคำสรรเสริญเยินย่อคำนินทา ต่างๆเออ มันสุขมันทุกข์ก็อยู่ในโลกธรรมอันนั้นแหละโลกธรรมแคบๆอยู่ในเฮือนในห้างนั่นแหละ นั่นแหละ <coughs> ว่า บัดนี้ถามตัวเองด้วยนี่ตัวเองเกิดมาเนี่ยเคยสร้างประโยชน์อีหยังอยู่บ่โดยบ่ได้หวังผลประโยชน์ ในสิ่งที่สร้างในสิ่งที่เฮ็ดในสิ่งที่กระทำสละออก เออ คือว่า กษัตริย์หลายองค์ที่ผ่านๆมา แต่ว่าสิมีชื่อเสียงก้องอยู่ในหัวใจเฮานี่คือพระพุทธเจ้า เออ เห็นบ่ล่ะ กษัตริย์มีหลายๆองค์เฮาจื้อได้ผู้เดียว นั่นคือเป็นคติแบบอย่างที่คนเสียสละเป็นบุคคลที่เสียสละเพื่อผู้อื่น สละความเห็นแก่ตัวออก ราชวังปราสาท พวก นางสนมนมเนยทรัพย์สินและเงินทอง นั่น บ่ได้เป็น ที่รับประกันว่าเป็นความสุขหรือความทุกข์ เพิ่นจึงสละตนเองออก สละความเห็นแก่ตัวออก กรุงกบิลพัสดุ์นั่นจะเป็นของเพิ่นแน่นอนแน่ เออคนก็สิได้ประโยชน์ก็เป็นประโยชน์สมมุติว่าเพิ่นบ่ออกมาบวช ประโยชน์นั่นก็ประโยชน์แค่ในเฮือนในห้างกับของเอง ผู้อื่นบ่ได้ประโยชน์ ประโยชน์ของเพิ่นบ่แม่นแค่นั้น ที่เพิ่นสละออกมา ประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้า ประโยชน์ผู้อื่นทั้งโลกนี้และโลกหน้าพุ้นน่ะ ธรรมดาบ่ สองพัน กว่าปีแล้ว กษัตริย์นั่นน่ะ มันมีสับเปลี่ยนเวียนกันไปกันมาในเมืองนั้นประเทศนี้หมุนไปอยู่พอส่ำนี้ แต่ว่ามีกษัตริย์องค์เดียวที่ตึงตาประทับใจคือของพวกเฮาอยู่นี่คือพระพุทธเจ้า นั่นแหละเป็นบุคคลที่ควรเอาเป็นแบบอย่างเป็นนิติ เป็นแบบอย่างนั่นแหละ <coughs> ลองเสียสละคือเพิ่นลองเบิ่ง เพิ่นเข้าใจรู้แจ้งตามความเป็นจริงของโลกแล้วคำว่าธรรมะนี่ คือความจริงของทุกชีวิตสรรพสัตว์เกิดมาเท่าไหร่ ย่อมเสื่อมสลายตายแตกดับทั้งนั้น หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่ ติดไปกับใจตลอดก็คือกุศลและอกุศล ตราบใดที่เฮาบ่ว่างบ่ทันได้ว่างใด สิ่งที่เป็นกุศลและอกุศล ก็ย่อมติดไปในใจ ติดไปในจิตวิญญาณของเจ้าของเองเรียกว่า จิตใจไปในสันดานเจ้าของเอง อุปนิสัยก็แม่นสันดานก็แม่น ใจก็แม่น บ่ได้เสื่อมบ่ได้คลาย นั่นแหละ เพิ่นฝึกหัดเสียสละตนเองมาแต่เสวยชาติเป็นโพธิสัตว์เรื่อยๆจนถึงมาที่สุดแล้ว มีความรวยเป็นที่สุดแล้วในชาตินี้ ขุมทรัพย์ทั้งสี่ ทอง เพิ่นดูธรรมดา กว้างกิโลยาวกิโลลึกกิโลใส่อย่างใดมันจะไปเบิดในชีวิตนั้น นะ นั่นแหละ <coughs> เพิ่นก็ยังสละได้ มเหสี ก็ผู้งามอีกลูกก็มีทุกอย่างบริบูรณ์แล้ว แต่คือสละออกได้นั่นแหละ เพิ่นได้เห็นเหตุแห่งความ บ่จีรังยั่งยืน คนเฮามันเป็นทุกข์เพราะสิ่งที่มี และทุกข์กับสิ่งที่ยังไม่มีจึงเที่ยวแสวงหา ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเลือดสวนไร่นาที่อยู่อาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มทั้งหลายเป็นเครื่องอาศัยไปแค่ซ้ำตาย นะ เพิ่นก็ให้ เลยมาสั่งสอนแสดงให้พวกเฮานั้นรู้ว่า ควรสละออก ให้มันเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นแน่ซึ่งเพิ่นสละมานานนั่นแหละ แต่เริ่มต้นเดิมที่ครั้งที่เพิ่นปรารถนาใหม่ๆจนเท่าเดี๋ยวนี้จนว่าเบิดความปรารถนาแล้ว สละไปสละไปเป็นอุปนิสัยคนเสียสละ ถ้าเฮามาคิดเบิ่งดีๆยิ่งสละยิ่งให้ยิ่งได้ไม่อยากได้ยิ่งได้ ยิ่งหึงยิ่งหวงยิ่งไม่สละยิ่งไม่มียิ่งไม่ได้อะไรเลยเด้ และเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดกับความ ยึดมั่นถือมั่นในตัณหาอุปทานตัวเอง นะ ปู่ย่าตายายเฮาก็ตายมาหลายแล้วเนาะตะกี้ก็ว่าหน้าปู่หน้ายา หน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ตายาย บัดนี้ก็ว่าหน้าพ่อ เออบัดนี้ก็ว่าหน้าผู้นั้นหน้าผู้นี้ บ่มีอิหยังเป็นของไผเลย ทุกอย่างเป็นแค่เครื่องอาศัยเห็นบ่ ปัจจัยสี่เป็นเครื่องอาศัยถ้าเฮาเข้าใจตัวนี้ก็อาศัย หากินซ้ำตายคือกัน แต่ว่าบ่มีความยึดมั่นถือมั่นในใจนี่ติ จึงบอกว่าทุกๆคนนั่นน่ะตราบใดที่ยังไปหา ยื่นมือขอความช่วยเหลือจากบุคคลผู้อื่น มาทำให้ตัวเองเป็นสุขสมหวังตราบนั้นเขาก็ยังมีความทุกข์ตลอด นั่นแหละ จะจัดเป็นอิสระอย่าไปแค่ไผ เราเข้าใจลึกซึ้งดีแล้วล่ะที่คนฟังฟังอยู่เดี๋ยวนี้ เกิดมาก็โดยตนเองหากินก็โดยตนเอง ถ้าหากินโดยสุจริตบ่ไปเบียดเบียนข่มเหงรังแกผู้อื่นบ่ไปลักของเขาชีวิตนี้มันก็เป็นอิสระอย่างหนึ่งแล้ว ปลอดภัยจาก โทษภัยโดยมนุษย์แล้ว ปลอดภัยไปทั้งหน้าพร้อม บ่ไปรังแกบ่ไปข่มเหงบ่ไปเบียดเบียนเอา <coughs> สิ่งอารมณ์ร้ายทั้งหลายเหล่านั้นก็บ่ตกค้างในใจเฮา จึงว่า ให้หันเข้ามาเบิ่งตามความเป็นจริงโลด สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดขึ้นธรรมดาดับไปธรรมดาแตกเสื่อมสลายไปธรรมดา นะมีแต่ความธรรมดาทั้งนั้น มันสิไปยึดมั่นถือมั่นอีหยัง มันสิไปแค่อีหยังกับคนที่สิออกมาปฏิบัติธรรม เออ เห็นตามความเป็นจริงโลดว่าเจ้าของกำลังเป็นทุกข์กับหยังยึดกับหยังทุกข์กับอันนั้นแหละ เออหาวิธีพยายามที่จะเอาตัวเองออกมาจาก สิ่งที่ตัวเองยึดนี่แหละยึดผัวก็ทุกข์กับผัวยึดเมียก็ติดกับเมีย ยึดทรัพย์สมบัติก็ทุกข์กับทรัพย์สมบัติยึดลูกยึดหลานก็ทุกข์กับมันนั่นแหละ นั่นแหละถ้าเข้าใจคำว่าเกี่ยวข้องแต่ไม่ผูกพันนั่นเป็นอดีต ผูกพันก็คือความคิดระลึกนึกอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้ เออจึงบอกว่า รสแห่งธรรมนี่มันบ่อาจสามารถสิไปอธิบายเพื่อได้เข้าใจได้ดอก คำว่ารสแห่งธรรมความรู้สึกที่มันเห็นตามความจริง มันเอาให้กันบ่ได้บุคคลผู้นั้นรู้ด้วยใจแห่งตนเองแล้ว ปลีกตัวออกมาโลด คนเฮาถ้ามันบ่เลิกกันตอนเป็นก็เลิกตอนตายคือเก่าหั่นล่ะ ประเภทเลิกตอนตายหังหักหังผูกหังพันกันนะหังทุกข์เออหังมีวัฏจักรวัฏกิจเวียนว่ายตายเกิดไปตามวัฏสงสาร ตลอดกาลยาวนานจักย่ำใด เออ ทั้งตายทั้งอะไรน้ำผัวน้ำเมียน้ำผู้นั้นผู้นี้เนาะตั้งแต่ของผู้ตาย เออจักสิลงนรกหรือเปรตหรือสัตว์เดรัจฉานเด่นบ่ได้เด้ว่าจะไปสวรรค์จักเม็ด เออนั่นแหละถ้าคิดได้ก็คิดได้ตอนมันมีชีวิตอยู่นี่แหละ นั่นแหละจึงว่าเฮาบ่แคร์ไผดอก บ่แคร์ไผ แล้วต่อไผสิให้ความเห็นว่าจังใดว่าเฮาเห็นความคิดเมื่อเห็นความคิดแล้วมันก็เบิดความเห็นเท่านั้นแหละ ไผว่าดีก็เป็นเรื่องของไผ ว่าร้ายก็เป็นเรื่องของเขา ตัวเฮารู้ดีสุขทุกข์ในตัวเฮาเอง นั่นแหละ หาอยู่หากินเฉพาะของเองจะไปแค่ไผ เงืดหลาย เออเขาเว้าความนั้นความนี้แล่นไปเอาอกเอาใจเขาอธิบายเขาเข้าใจนั่นแหละตัวทุกข์จักบ่ ทุกข์เพราะว่าความเห็นเจ้าของอยากให้เขาเข้าใจตามความคิดเห็นเจ้าของ เออปล่อยไปเลย เอออันใดมันบ่แม่นข้อขาดบาดตายบ่ต้องปกป้อง ถ้ามันเป็นเรื่องข้อขาดบาดตายนี่ต้องปกป้องตนเอง เออเป็นธรรมดา นั่นแหละ คิดเอาไปก็ดี แต่ว่าความปล่อยความว่างเรียกว่ารถแห่งธรรมมื้อนี้ มันเอาให้กันบ่ได้เฮาหัวของเฮาเองเฮาตัดสินใจของเฮาเอง เป็นอิสระจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็สิเข้าใจดอกนา เป็นอิสระจากผัวจากเมียจากทรัพย์สมบัติจากลูกจากหลาน มันสิจัดการได้ดีกว่าเก่าซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าเฮาบ่ยึดถ้ายึดแล้วมันมีความลำเอียง ในเรื่องของลูกเต้าเล่าหลานในเรื่องหยังก็แล้วแต่เถอะ นะ จัดการหรือบ่จัดการก็สร้างมันความเห็นของคนมันย่อมเห็นแก่ตัวเนาะ แต่ว่าปล่อยเบิดอยู่แล้วล่ะอีหยังก็ดีต้องปล่อยเบิดมันเจ้าบ่ปล่อยก็สร้างเจ้าก็ต้องตายจากมันอยู่แล้วไง ตายจากทุกคนอยู่แล้วตายจากสิ่งที่มีอยู่แล้วโลกนี้มีมานานโลกนี้มีมาตลอด เออ เฮาสิไปมีอยู่ในโลกเฮ็ดหยัง จังว่าเบิ่งความคิดเจ้าของดีๆเบิ่งดีๆ ธรรมะมันจึงบ่แม่นเรื่องของผู้อื่นเด้ เป็นเรื่องความจริงของเฮาเองน้อมเข้ามา บ่มีผู้ใดมาเข้าใจเฮาดอก เออ เข้าใจหรือบ่เข้าใจก็เรื่องของเขา แต่ตัวเฮาเองพยายามละ ละความคิดเห็นต่างๆคำเว้าของผู้อื่นดีหรือร้ายบ่มีความหมายสำหรับเฮา เออ บ่เกี่ยวกับความเป็นความตายสำหรับเฮาดอก ถ้าเฮาบ่นำเขามาคิดคำสรรเสริญ ก็บ่อาจสามารถทำเป็นพิษร้ายกับเฮาได้คำนินทาก็บ่อาจสามารถมาทำเป็นพิษร้ายเฮาได้ความคิดของเฮาเองต่างหาก นั่นแหละจึงบอกว่าจะไปยุ่งกับความคิดความเห็นผู้อื่น เฝ้าสังเกตระวังความคิดเจ้าของโลด คนเฮามันก็ทุกข์เพราะความเห็นเพราะว่ามันไม่เห็นความคิดของตนเข้าใจว่าล่ะ แต่ว่ามีวิธี เออก็บอกซุมื้อละลมหายใจ ออกจากลมหายใจเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น นั่นแหละ แม่นสุขก็นั่นแหละเหตุแห่งทุกข์ก็ดี มันเข้าไปติดแล้วมันที่เป็นแบบนั้น บ่คือ การรู้เห็นความคิดที่มันเกิดดับ ของนอกๆเนี่ยมันเบิ่งง่ายๆนึงต้นไม้ภูเขาและบุคคลผู้อื่นสัตว์สิ่งของ เออมันก็เกิดดับ ความคิดเจ้าของนี่นี่ โอ้มันก็แค่เกิดดับแน่ความคิดก็ยังบ่จีรังยั่งยืนความคิดก็ยังบ่อยู่ภายใต้อำนาจแห่งการบังคับของเฮาได้ เออนั่นแหละ อยู่ในลมแหละแล้วสิฮู้เองดอก ในลมไผลมมันโลด จะต้องไปยุ่งกับไผดอกการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผู้อื่นคือการ เข้าไปสร้างกรรมกับเขาจักบ่ล่ะ เออไปนำกรรมของเขามาเป็นของเจ้าของเอง ไปแบกทุกข์แบกสุขอิหยังกับเขาแบกทุกข์นั่นแหละบ่แม่นแบกสุขดอก หมายถึงว่าอยู่กับลมหายใจให้มากๆเถอะ เมื่อมีการเกิดความบ่เกิดก็ต้องมี จักว่าล่ะ พุทธเจ้าเพิ่นเลิศประเสริฐเพียงใดล่ะ ปัญหาที่คนมองบ่เห็นเลย คือปัญหาของการเกิดเพิ่นก็ยังสามารถหาวิธีทางเพื่อให้หยุดการเกิดได้ธรรมดาบ่ เนี่ยวิธีมันก็ลมหายใจนั่นแหละ ตอนเพิ่นตรัสรู้บรรลุธรรมก็อานาปานสตินั่นแหละลมหายใจนั่นแหละ ว่า จงเป็นตัวของตัวเอง ตัวเองกับธรรมะจงเป็นสิ่งเดียวกัน เอาความจริงของชีวิตนี่แหละเกิดมาตายนี่คือความจริงของชีวิต ทุกข้อความคิดอ๋อมึงอยู่นี่เนาะ เฮ็ดจั่งใดกูสิหยุดคิดได้ในสิ่งแสดงไปจนกว่าว่าจะเห็นความคิดมันก็เป็นของมันแบบนั้น ลมหายใจนั่นแหละ แต่ว่าอยู่กับมันหม่องนี้ละต้องไปแสวงหาอันอื่นดอก นั่นแหละเอาพอ